สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่นาข้าวเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาดูแปลงนาของเราหลังจากที่เราฉีดพ่นอาหารเสริมชนิดน้ำเกษตรอินเตอร์ไปนะคะ หลังจากที่เราฉีดพ่น สิบห้า วันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแปลงนาของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง
นี่คือแปลงนาทดลองที่ฉีดพ่นด้วยอาหารเสริมสำหรับพืชชนิดน้ำเกษตรอินเตอร์ ต้นข้าวแตกกอสูง มีสีเขียวเข้ม โตไวมากๆ ยังช่วยยับยั้งการเติบโตของวัชพืช และยังช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรไทย นี่คือแปลงนาเปรียบเทียบที่หว่านในวันเดียวกัน แต่ใช้เคมีภัณฑ์ทั่วไปที่วางขายค่ะ ทุกคนเห็นอะไรจากนาข้าวสองแปลงนี้ ใช้เกษตรอินเตอร์แล้วได้อะไร ต้นทุนจากการซื้อปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้คนแบก เห็นแบบนี้แล้วคุณอยากได้นาข้าวแบบไหนคะ เกษตรกรยุคนี้ต้องมีสินค้านวัตกรรมเกษตรอินเตอร์ สินค้าคุณภาพจากอินดีม